ดูรอบฟาดนะครับผมอ่าเห็นไหม โอ้โห รอบขึ้นไวชัดเจนเลยนะครับ ช่างวินคันเร่งไฟฟ้าครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับตัว กล่องดันราง AiSTD นะครับแล้วก็คันเร่งไฟฟ้า Step One นะครับในรุ่นอ่า Victor นะครับ Victor สามแปดศูนย์นะครับผมอันนี้ก็เป็นรถน้ำมันนะครับก็ มีปลั๊กตรงรุ่นนะครับผมคันเร่งไวตามเบอร์นะครับผมก็คือเป็นการเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิดนะครับผมเรียกแรงบิดสูงสุดมาใช้ในรอบต่ำนะครับ อ่าแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดด้านหลังกล่องนะครับสังเกตหลังเลขห้านะครับจะมีอ่าไม่มีจุดคือปิดกล่องนะครับถ้าเปิดกล่อง จะมีจุดนะครับผมส่วนคันเร่งไฟฟ้านะครับก็สเต็ปเดิมที่ผมเคยแนะนำการใช้งานไปนะครับ เอ ไอ เป็นรถเปล่านะครับผมแล้วก็โหมดสปอร์ตเป็นรถหนักนะครับผมก็มี คันเร่งเดิมนะครับ Eco นะครับล็อกคันเร่งปิดควันเดินหอบ แล้วก็ตั้งรอบ ก็สเต็ปผมใช้อยู่แค่สองโหมด เอ ไอ รถเปล่าแล้วก็โหมด เอส พี รถหนักเดี๋ยวผมจะมาลองสัมผัสคันเร่งให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดกล่องไปก่อนนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองสัมผัสคันเร่งครับ อันไหนคือจะหน่วงอยู่นิดนึงนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดกล่องดูนะครับ โอเค เปิดกล่องมีจุดหลังเลขห้านะครับ อ่าดูรอบฟาดนะครับผมอ่าเห็นไหม โอ้โห รอบขึ้นไวชัดเจนเลยนะครับ อ่าก็มีวัดแรงดันในตัวนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ผมแนะนำก็แนะนำเบอร์ห้าใช้งานเบอร์ห้าไปก่อนนะครับผมก็ถามว่าคันเร่งไฟฟ้ากับกล่องดันรางต่างกันยังไงนะครับกล่องดันรางเป็นการเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิดนะครับเรียกแรงบิดสูงสุดมาใช้ในรอบต่ำนะครับผมอ่าปกติเราแรงบิดเราจะเพิ่มมาก็ประมาณสักอ่าสิบ สิบห้า ยี่สิบนะครับแต่ว่าตรงนี้เราไม่ต้องให้รอบขึ้นสูงนะครับก็ประมาณเบอร์สิบนะครับเราก็สามารถเรียกแรงบิด มาใช้ในรอบในรอบต่ำได้แล้วนะครับ ก็เลยทำให้ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับผมส่วนคันเร่งไฟฟ้านะครับจะเป็นการเพิ่มอัตราเร่งนะครับเหยียบคันเร่งน้อยนะครับแต่ได้รอบที่ไวขึ้นนะครับสองคู่นี้สองอย่างนี้ใช้คู่กันนี่คือประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับพี่ๆคนไหนที่นะครับติดกล่องคันเร่งไฟฟ้าไปแล้วนะครับ อยากมาเพิ่มกล่องดันรางอยากอัตราเร่งดีขึ้นแล้วก็อยากประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นก็มาจัดกล่องดันรางได้เลยนะครับผมตรงนี้ไม่มีเสียงเคกนะครับไม่มีปัญหานะครับไม่มีไฟโชว์อ่าเดี๋ยวมาลองสัมผัสคันเร่งอีกรอบนึงนะครับ คือคันเร่งไวตามเท้ามากเลยนะครับ อ่าคือแตะมาแตะมาแตะมา ก็ประมาณนี้ครับผมหรือว่าอยากจะลองคันเร่งไฟฟ้าก่อนก็มาลองได้นะครับผมหรือว่าอยากจะจัดคู่ก็มาได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับ อยากดูรีวิวผมเพิ่มเติมนะครับก็ พิมพ์คำว่าช่างวินคันเร่งไฟฟ้าในช่อง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผมจำชื่อผมได้หาผมเจอแน่นอนนะครับเลือกบริการช่างวินก็เหมือนเลือกเมียนะครับถ้าเลือกดีเขาก็ดูแลเราดีครับสวัสดีครับผม